ทำนายดวงชาวราศีเมถุน กับชาวลัคนาเมถุน ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมของทุกปี สามารถใช้ดูได้ทั้งชาวราศีเมถุน กับชาวลัคนาเมถุน ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงครั้งแรกขอความกรุณาฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือน ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือน พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปค่ะ หรือไปที่หน้าช่องหลักแล้วก็เลื่อนไปดูตรง Play Playlist ในเดือน ในเดือนธันวาคมเนี่ย เหมือนคุณต้องการที่จะเอาชนะ คุณมีความรู้สึกอยากแก้แค้น มันเป็นความรู้สึกที่ มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจลึกๆอะว่า เหมือนคุณโดนเขากลั่นแกล้งมาเยอะ แล้วคุณคิดว่าเออมัน มันไม่ไหวแล้ว คุณอยากจะ คุณต้องการจะแก้แค้นน่ะ บางครั้งคุณก็เป็นคนผิดนะ แต่คุณอยากแก้แค้นน่ะ ที่ผ่านมาคุณมองว่าตัวคุณเองก็ช่วยเหลือ ช่วยเหลือคนก็เยอะ แต่ทำไมตอนตัวเองตกต่ำ ตอนตัวเองเดือดร้อนน่ะ มันไม่มีใครแบบ เฮ้ย ทำไมมันไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราเลย คุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็ช่วยเหลือคนก็เยอะนะ ทำไมที่ผ่านมามันไม่มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณเลย ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย จะมีการเดินทางระยะสั้นนะ การเงินคุณดีอะมากด้วย คุณมีดวงจะถูกหวยได้มรดก จำไว้เลยนะ ช่วงเดือนธันวาเนี่ย การเงินคุณแจ่มใสมาก ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านทรัพย์สินความร่ำรวย ชนะลอตเตอรี่ ธุรกิจครอบครัวเจริญรุ่งเรือง ท่านจะหาเงินได้เยอะมาก คุณจะหาเงินได้ ตัวคุณน่ะจะหาเงินหาทองได้เยอะมาก มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความอุดมสมบูรณ์ คุณจะมีความพึงพอใจในธุรกิจที่ตัวเองกำลังทำอยู่ ครอบครัวจะให้การสนับสนุน การเงินของคุณน่ะแจ่มใสมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณน่ะอย่าไปคิดแก้แค้น อย่าไปคิดอาฆาต อย่าไปคิดโกรธ ให้อโหสิกรรมไป คุณมีความคับแค้นใจ คุณต้องการแก้แค้น แต่คุณไม่ดูว่าตัวเองก็ผิด ช่วงเดือนธันวาคมอ่ะ มันจะมีคนนินทาว่าร้ายคุณหนักมากเลยนะ เนี่ย ช่วงเดือนธันวาคมอ่ะ มีคนเอาเรื่องของคุณน่ะ ไปพูด มีคนจ้องจับผิด มีคนนินทาว่าร้ายคุณน่ะเยอะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเข้าใจใครเท่าไหร่อ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณน่ะเข้าใจความต้องการของตัวเอง แต่ว่าคนอื่นน่ะไม่เข้าใจคุณ คุณอยากเป็นที่ยอมรับ คุณอยากจะแก้ไข ตัวคุณน่ะอยากจะแก้ไขอดีตที่ผิดพลาด อยากจะแก้ไขความเข้าใจผิด คุณอยากจะปรับความเข้าใจ คุณอยากจะปรับความเข้าใจกับแฟนเก่า แต่มีคนสอดแนมแล้วก็นินทาว่าร้ายคุณหนักมาก ชีวิตของคุณเนี่ยมันเปราะบาง ตรงที่ว่าสังคมรอบข้างอ่ะ เขามองคุณในด้านไม่ค่อยดี ประกอบกับว่าคุณอ่ะเป็นคนทะเยอทะยานแล้วก็พูดโกหกค่อนข้างเก่ง คุณเป็นคนพูดเก่งอ่ะ มันก็เลยทำให้คนอ่ะ ไม่ค่อยจะเชื่อถือคุณเท่าไหร่ เพราะบางครั้งเนี่ยคุณก็พูดมากกว่าลงมือทำ แล้วคุณก็ไม่ปล่อยวางความผิดพลาดในอดีต ชอบเอาอดีตที่เลวร้ายเนี่ยเก็บมาคิดทำร้ายจิตใจตัวเอง ทั้งๆที่คุณควรจะมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตใหม่ ช่วงเดือนธันวาเนี่ยสุขภาพจะดีขึ้น สุขภาพจะดีขึ้น หากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ยอาการเนี่ยเริ่มดีขึ้น จะได้หมอเก่งมารักษา สภาพร่างกายเริ่มฟื้น ฟื้นเนื้อฟื้นตัว คุณจะไปหลงไหลกับพวกร่างทรงหมอดูอ่ะ ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย จะมีคนชวนคุณไปดูดวง ไปหาร่างทรงแล้วคุณก็ชอบด้วย เป็นช่วงที่คุณมีความสุขนะ ธุรกิจการงานของคุณน่ะ ถือว่าคุณเป็นคนเก่งนะ ถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจการงานของคุณเนี่ยบอกได้เลยอะว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก แล้วคุณก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอะตรงเนี้ยคนเขาก็เลยอิจฉาว่าเออทำไมคุณอะเป็นคนแบบฉลาดทำมาหากินเก่งหาเงินเก่ง ช่วงเดือนธันวาเนี่ยอาจจะมีการเดินทางทางทะเล อาจจะมีการล่องเรือแม่น้ำ อาจจะมีการล่องเรือ มีการเดินทางทางน้ำ ได้ไปเที่ยวเกาะ อาจจะมีการเดินทางบางอย่างเกิดขึ้น คุณจะได้รับข่าวดี ความวิตกกังวลของคุณเนี่ยจะลดลง ความเครียดจะน้อยลง คุณจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ และได้รับความช่วยเหลือจากแม่ เพื่อน ป้า ภรรยา แม่ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิง อาจจะเป็นภรรยาก็ได้ หรือคุณแม่ หรือคุณป้าก็ได้ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่เขารักคุณน่ะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคุณแม่ เป็นภรรยา หรือเป็นป้าก็ได้ ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีการพัฒนานะ คุณมีดวงอาจจะได้เงินจากต่างประเทศ หรืออาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ได้รับการยอมรับในผลงาน บรรลุเป้าหมาย ได้เงินจากธุรกิจที่ตัวเองลงมือทำ แต่ช่วงเดือนธันวาเนี่ย ท่านมีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัว มีเกณฑ์อาจจะทะเลาะกับเพื่อนเนี่ยแหละ ก็เลยเลิกคบเลิกคุยกันไป ความรักกลายเป็นสิ่งเลวร้าย ความรักกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวด ปัญหาเนี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลา จะมีหลายคนน่ะเดินทางไปเรียนต่อเมืองนอกหรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ จะมีชาวราศีเมถุนหลายท่าน มีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์ อาจจะเรียนต่อในคณะเคมี คณะวิทยาศาสตร์ ผลการเรียนออกมายอดเยี่ยม ไม่ค่อยตั้งใจเรียนน่ะ แต่ว่าเป็นคนมีไอเดียสร้างสรรค์เรื่องการเรียนก็เลยทำให้ผลการเรียนออกมาผ่านทุกวิชา ถึงจะไม่ค่อยตั้งใจเรียน ถึงจะมีปัญหาเรื่องความรัก ถึงจะอกหัก ถึงจะไม่ค่อยตั้งใจเรียนน่ะ แต่ถือว่าผลคะแนนออกมาค่อนข้างดี ทำคะแนนสอบดี บางท่านน่ะอาจจะได้เดินทางไปเรียนต่อเมืองนอกเลยนะ บางท่านเนี่ยจะได้เดินทางไปเรียนต่อเมืองนอกเลย สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ